สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะเมื่อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่า เหมือนเดิมนะคะพามาหาเลาะเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ กับบ่ฮู้ดอกค่ะว่าสิมานหรือว่าบ่มานเนาะสาวแพรวก็เพิ่งมาฮอดโคกเนาะค่ะว่าสิเป็นเห็ดอีหยังเนาะ กลับไปรุ่นไปตามกันเบิ่งเรื่อยๆคือเก่าละค่ะ ไปค่ะ วันนี้เนาะค่ะผู้ร่วมเดินทางเฮาค่ะพี่น้องสาวอ้อยเนาะค่ะแล้วก็คุณยายส้มนะคะเบิ่ง สาวอ้อยเพิ่นเพิ่นพอแล้วพี่น้องเบิ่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 ง อ๋อใส่ละ ญาติแน่ญาติแน่ เฮ้ยเห็ดกอใหญ่ค่ะพุ่นน่ะ งามงาม พุ่นน่ะ ปลาทองยังบ่ทันได้ได้จากดอกอยู่ค่ะพี่น้องปาดพุ่นน่ะเฮ้ย
โอ้ขาขา เหงา
มื้อนี้ก็ตาเพิ่นผักสมเต็มแล้วค่ะเห็ดยังบ่ทันได้ได้อยู่ไป อ้าวเพื่อก็พอกันค่ะดอกแรกแหกมันแต่เพื่อนได้ตุ่มเจ้าของได้บาน เนี่ย
ก็งามไม่ได้โถ
งามอีกดอกหนึ่งค่ะบานเลยมีแต่ดอกผู้โอ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขามันหักค่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอีกแล้วค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ คุณป้าดนึกว่า ขาสีอยู่ลึกบ่ได้แท้เอ้ยอยู่ตื้นได้แท้ขาอยู่ลึกๆค่ะ นี่อีกดอกนึง นี่ดอกหน่อยค่ะตุ่มน้อยๆแต่ว่า งามงาม อันนี้บานแล้วค่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตะไคร่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ดอกนี้บานงามๆเลยค่ะ เห็ดเริ่มบานแล้วค่ะ นี่ตะทองขาว จั่วเลย โอ้มีปาดกระเบียกเขา โอ้ดอกนี่ไหมค่ะป้า ติงโถ มางามหลายแท้ เอ้า ค่ายังล่ะ ปาด ค่าเห็ดไหม อืม จุ่มหน่อย จุ่มกำลังแกงแซ่บตัวนี้ค่ะ คำละดอก เห็ดนาแร่ค่ะ บานเบิดแล้ว บานปูงโคงปังคางเลยค่ะ
โอ้แหล่เนี่ย
อืม
โหมอยู่ข้างหลัง
นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ คาดว่าสิเป็นเห็ดก่อขาต่ำละมั้งค่ะนี่ เบิ่งดูเอาได้ต่ำบ่บานเพิ่งครึ่งอย่างมันแต่มันเฒ่านะคะ เอาได้อยู่ ก็ขาต่ำค่ะ ดอกแข็งดีดี อ๋อว่ามันจะพออีกดอกนึงค่ะ แม่นอีดี ป้าดดอกบ่งามเลยค่ะ อือแดงจึงเคิง งามคักงามแน่ ป้าดดอกนี้ค่ะ อืมแม่งกิน แต่ว่างาม เนี่ยหมูมันค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้องบ้านสาวแพรวเริ่มน้ำไหลโคกแล้วค่ะ เริ่มบ่แห้งบ่แรงแล้วดิน้ำ ไหลน้ำคลองแล้วค่ะ น้ำใสดีดีเป็นตะเลนคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด ไหลแล้วไหลแล้วเริ่ม มีความหวังสิได้เก็บเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งกันแล้วค่ะ <laughs> ไป ไปลุยเห็ดต่อ ดีกว่านะคะ พาดเบิ่งดอกนี่ค่ะว่างั้นตาแพ้วไปดีนะตาแพ้วว่าหันได้กินค่ะกล่องมันปิดก่อนเนาะ งามคักดอกนี่พุ่นน่ะ โอ้โห ขากระพ่อขา งามคักงามแน่ มันทำความสะอาดไปได้ค่ะพี่น้องเบิ่ง มันเป็นฝนตกใส่นะคะดินมานี่แพ้วก็สิไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะเฮาก็มาเบิ่งผลงานกันเลยค่ะ เอามือนี้ก็ถือว่าประมาณปานใดเนาะค่ะ ได้แต่เห็ดบาดเป็นส่วนหลายเห็ดตุ้มก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะส่วนมากก็ซื้อได้เป็นเห็ดก่อ เห็ดหน้าแดก็ว่างสองสามดอกนี้เนาะค่ะแล้วก็เห็ดตะไคร้อยู่ข้างล่าง เห็ดเริ่มบานคักแล้วดอกใหญ่คักแล้วเนาะเห็ดก่อก็ได้โคกก็ซุ่มดีดีแล้วล่ะค่ะแต่จะมันเห็ดอีหยังสิเกิดอีกดอกต่อไปนี่ก็ได้ถ้าเบิ่งแดดจักสองสามมื้อก่อนเทื่อมันลอยเกิดอีกเนาะค่ะเฮาก็มาลอยจอบเอาคือเก่าเรื่อยๆของเฮานี่ล่ะค่ะ เห็ดก่อก็บ่ทันเพิ่นเนาะเพราะว่ามันเห็ดชนิดนี้มันออกเป็นหุ่มเนาะแล้วส่วนมากเพิ่นก็รู้จักหุ่มกันหลายเนาะค่ะพิกัดก็โคกบรรซับมงคลคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องโคกบรรซับมงคลอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ เอามื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ห้านะคะพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ก็มาซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไป นำด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ